ถ้าไม่พูดจะกล่าวปิดงานแล้วนะจะปิดงานแล้วนะ
พูดหน่อยก็ได้
โอเคครับ
พูดหน่อยก็ได้ก็ ยัง
ผมบอกแล้ววันนี้ไม่ร้องใช่ไหมพี่
ไม่ร้อง ไม่ร้อง โอเคโอเค ก็ เมื่อกี้ก็ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่า จริงๆมีอีกหนึ่งทีมนะครับที่อยากขอบคุณคือทีม พัฒนาศิลปินนะครับ ทีมที่ ผลักดันให้มี โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาจริงๆซึ่ง ก็ทุกคนก็อยู่ในงานนี้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นทั้งแอดมินของเพจ Laws of Attraction เป็นทั้งคนที่ทำงานเบื้องหลังคอยทำคอนเทนต์ทุกๆอย่างนะครับเรารู้สึกว่า จริงๆเลยถ้าไม่มีทีมงาน เบื้องหลังเหล่านี้นะครับโปรเจกต์นี้จะไม่เกิดขึ้นมาเลย เรารู้สึกว่า อยากให้ทุกคนรู้สึกแบบที่ผมรู้สึกว่า ขอบคุณพวกเขาจริงๆที่ผลักดันให้โปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นมา ขอบคุณนะครับ แล้วก็เราพูดทุกอย่างไปหมดแล้วเนาะ
อ่าฮะ
จริงๆก็ขอบคุณน้องนะขอบคุณแจมขอบคุณไอ้นุย จริงๆจากวันแรกที่เจอกันในคุณชาย จนถึง Laws of Attraction เนี่ยแจม ค่อยๆเติบโตขึ้น เรื่อยๆแม้ว่าบางอย่างพูดจากใจจริงๆว่าอาจจะไม่ได้ดั่งใจบ้างแต่ว่าเราได้เห็นพัฒนาของแจมจริงๆเราได้เห็นว่าเขาเติบโตขึ้นแบบแท้จริงในแบบของเขา ผมอาจจะไม่ได้พูดคำพูดสวยหรูนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นคำพูดที่พูดมาจากใจจริงๆเราได้เห็นการเติบโตของเขา ผมดีใจที่เขาได้เรียนรู้แล้วก็ซึมซับ แต่สิ่งดีๆที่ผม พยายาม สอนพยายามบอกแม้บางคำอาจจะไม่เข้าหูบ้างแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พูด ผมพูดจากใจจริงๆเพื่อให้เขา เป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อให้สักวันหนึ่งเขาจะได้เป็นคนที่ ส่งต่อโอกาสนี้เหมือนที่เขาได้รับโอกาสให้กับน้องๆเช่นกัน ก็ อยากให้แจมรู้สึกขอบคุณตัวเองที่โตขึ้น ที่เก่งขึ้นแล้วก็ ขอให้ เก่งขึ้นยิ่งยิ่งไปกว่านี้นะครับ และท้ายที่สุดนี้ ผม อยากจะพูดกับทุกคนว่า เราขอบคุณทุกคนมากจริงๆ แฟนๆทุกคนในฮอลล์แฟนๆทุกคนที่สนับสนุนอยู่ทางบ้าน ถ้าไม่มีพวกคุณ ก็คงไม่มีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาเช่นกัน ไม่รู้ว่าจะมีโอกาส ได้ทำโปรเจกต์แบบนี้อีกไหม แต่ถ้ามี พวกเราสองคนจะทำเต็มที่อย่างแน่นอน และสิ่งเดียวที่ผมพูดตอนเปิดงาน คือ ผมอยากให้ทุกคนมีความสุข ผมอยากเห็นทุกคนมา แล้วได้รอยยิ้มกลับไป ซึ่งวันนี้ผมก็ได้เห็นแล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ยิ้มให้กับพวกเราสองคน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงกับแจมฟิล์มครับ
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ
และสุดท้ายนี้ครับผมขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านในครั้งสุดท้ายขอบคุณคุณทั้งสองคนเช่นกันนะที่เกิดมาแล้วได้สร้างความสุขให้กับทุกคนได้สร้างทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะน้ำตาแห่งความสุขในวันนี้ที่ผมเห็นกลับขึ้นมา ผมว่า มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเก็บไว้เป็นกำลังใจทั้งคนดูทั้งตัวคุณในการทำงานต่อไป ขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขกับแจมฟิล์มต่อไป support กันต่อไปถ้าทุกคน support พวกเขาพวกเขาก็จะมีผลงานออกมาเรื่อยๆขอให้พวกเรารักกันแบบนี้ตลอดไปโอเคไหมคะ สำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้งหมดต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะโดยเฉพาะผมต้องไปก่อนนะฮะไม่ได้อยู่เซนออฟด้วยแล้วก็ไฮทัชด้วยนะฮะจะเป็นแจมกับฟิล์มอยู่นะฮะถ้าวันนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนกับตั้มวราวุธด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ตั้มครับ
ขอบคุณพิธีกรสุดเจ๋งนะครับ
ลุยหน่อย Thank you.
อ่ะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ งานนี้วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย